สวัสดีชาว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 อะไรเดียชาวชาวเดิมแม่งแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเป็นบอสที่ถูกต้องดูเสื้อของผมสิเห็นไหมมันเขียนคำว่าบอสอยู่ แล้วหน้าที่ของบอสก็คือการที่จะทำให้ไอ้ลูกเบสทุกคนทำงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ แล้ววิธีที่ผมถูก <laughs> แล้ววิธีที่ผมภูมิใจนำเสนอมากที่สุดก็คือการต่อยแม่ง <laughs> แล้วอีกอย่างแปรงทาสีนั้นไม่ได้มีไว้แปรงทาสีนั้นไม่ได้มีไว้ทาสีอย่างเดียวเท่านั้นเอามาไว้ตีได้ด้วย เราจะต้องต่อยลูกน้องทั้งออฟฟิศ แล้วเราจะเป็นบอสที่ดีได้ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผมรับรองโดนตำรวจจับ แล้วตอนนี้ผมก็จะบอกว่าว่าว่า ว่าอะไรดีวะลืมอะแล้วถ้าเราวิ่งวนอย่างนี้ลูกน้องก็จะวิ่งตามเราเหมือนกันเราเป็นเนื้อให้ปีรัญญากินเลยทีเดียววิธีที่เราจะไล่ออกไปก็คือตีมันอืมอืมเออเออ เฮ้ยตาลุงนี่อะไรวะเนี่ยเอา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  เอา หมุนเป็นวงกลมแล้วจะวิ่งให้เขามึนนะครับ ไม่หยุดวิ่งแล้วทีก็ตีแม่งแล้วโอ้โหเดี๋ยวสามล้มหนึ่งมัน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 แย่นะผมเป็นบอสเนี่ยผมเป็นขนาดบอสเลยเนี่ยเดี๋ยวนะไอไอไอป้าไอเจ๊เอาเอาแปรงทาสีพังไปแล้ว ไอเจ๊เหลือเก้าคนเดี๋ยวไอเจ๊สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมสีเดียวกันไป นัดกันมาย้อมสีผมหรือว่าเป็นอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวอาวุธไม่มีแล้วดูเลือดดูเลือดอือหือ กล้าท้าเราเอาเฮ้ยรอดป่ะเดี๋ยวแต่ว่าโอ้โหนี่มันไม่ไม่ไหวแล้วเอ้ยลาก่อนผมจะลาออกแล้วผมจะไม่เป็นบอสที่นี่อีกต่อไปแล้วผมไม่ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆพนักงานมันเถื่อนเถื่อนจริงๆโอ้ยตายแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 